แพทย์เตือน ผู้สูงวัย ไม่ควรถอนหญ้าด้วยมือเปล่า
แพทย์เตือนผู้สูงวัยอย่าถอนหญ้าด้วยมือเปล่า ใครจะไปคิดครับว่า การถอนหญ้าในสวน ถอนต้นวัชพืชเล็กๆ ในกระถาง หรือแค่จับดินจับหญ้าด้วยมือเปล่า จะกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้สูงอายุได้จริง ๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังคำเตือนจากแพทย์ ว่าทำไมคุณตาคุณยายไม่ควรถอนหญ้าด้วยมือเปล่า และเราจะป้องกันอย่างไรได้บ้าง ทำไมผู้สูงอายุถึงชอบถอนหญ้า หลายคนคงเคยเห็นนะครับ พ่อ แม่ หรือแม้แต่คุณตาคุณยาย เวลาว่างๆ ก็มักจะชอบเดินไปในสวน ไปนั่งนั่งยืนยืน แล้วก้มลงถอนหญ้าเล็กๆ ข้างต้นไม้ จริงๆ แล้วการถอนหญ้ามันเป็นเหมือนกิจกรรมเบาๆ ที่ไม่ต้องคิดเยอะ แต่กลับช่วยให้ใจเขาสงบ เป็นเหมือนการออกกำลังกายเล็กๆ ที่ได้ใช้มือ ได้ขยับร่างกาย ได้ก้ม ได้เงย และที่สำคัญได้สัมผัสดิน ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ ผู้สูงอายุหลายคนบอกว่า เวลาได้ถอนหญ้ามันเหมือนพักใจ ได้อยู่กับตัวเองแบบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่ตรงนี้เองมันก็ซ่อนความเสี่ยงบางอย่างไว้เหมือนกันนะครับ เพราะการถอนหญ้าต้องก้มบ่อยๆ นานๆ ทำให้ปวดหลังปวดเอว หรือบางทีหญ้าที่ถอนอาจมีแมลง มีเชื้อโรคแอบแฝงอยู่ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็อาจติดเชื้อที่ผิวหนัง หรือมีบาดแผลเล็กๆ ได้ง่าย และอีกเรื่องที่สำคัญเลยคือ บางทีผู้สูงอายุเพลินจนลืมเวลา ก้มอยู่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว ร่างกายอาจเมื่อยล้าเกินไป จนกลายเป็นอันตรายแทนที่จะเป็นการผ่อนคลาย ดังนั้นการถอนหญ้าสำหรับผู้สูงอายุ มันจึงเป็นเหมือนดาบสองคมครับทำแล้วสบายใจช่วยให้ใจเย็น แต่ก็ต้องทำอย่างพอดี ใส่ใจสุขภาพกาย ใช้อุปกรณ์ช่วยบ้าง นั่งเก้าอี้เล็กๆ แทนที่จะก้มทั้งตัว ใส่ถุงมือป้องกัน เพราะสุดท้ายแล้ว การอยู่กับธรรมชาติควรทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่ทำให้ร่างกายอ่อนล้าหรือบาดเจ็บไปโดยไม่รู้ตัว ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในดินและหญ้า สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือการถอนหญ้าที่ดูเหมือนกิจกรรมเบาๆนั้น จริงๆ แล้วแอบมีความเสี่ยงที่อันตรายกว่าที่คิดครับ เริ่มจากเรื่องเล็กที่สุด บาดแผลเล็กๆ ผู้สูงอายุผิวบางมาก แค่โดนใบหญ้าบาดก็เป็นแผลได้แล้ว และแผลเล็กๆ แบบนี้ใช่ว่าจะจบง่ายๆนะครับ เพราะร่างกายผู้สูงอายุฟื้นตัวช้ากว่าคนหนุ่มสาวมาก ต่อมาเชื้อบาดทะยักหรือทิทานัส เชื้อตัวนี้อยู่ในดิน และเป็นเชื้อที่อันตรายร้ายแรง ถ้าแผลเปิดเล็กๆ ไปสัมผัสกับเชื้อ มีโอกาสติดเชื้อได้ทันที ซึ่งบาดทะยักในคนสูงวัยรักษายากและเสี่ยงถึงชีวิต นอกจากนี้ยังมีเชื้อราและแบคทีเรียที่ซ่อนอยู่ในดิน บางชนิดอาจทำให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนัง หรือร้ายแรงกว่านั้นคือ เข้าสู่กระแสเลือดได้ โดยเฉพาะคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำ และสุดท้ายอย่าลืมว่า ในดิน ในหญ้า ยังมีสัตว์เล็กๆ อย่าง มดแดง ตะขาบ หรือแมลงบางชนิดที่กัดต่อย แล้วทำให้บวม แดง อักเสบ จนกลายเป็นแผลติดเชื้อ ตรงนี้แพทย์หลายท่านย้ำเลยครับว่า แม้เป็นแผลเล็กๆ แต่ในคนสูงวัย การรักษายากกว่าคนหนุ่มสาวมาก เพราะการสมานแผลช้าลง ภูมิคุ้มกันลดลง และบางครั้งก็ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตราย เพราะฉะนั้น เวลาผู้สูงอายุถอนหญ้า หรือทำกิจกรรมในสวน สิ่งที่ครอบครัวควรใส่ใจมากๆ คือ ต้องมีการป้องกันที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการใส่ถุงมือ รองเท้าหุ้มส้น หรือแม้แต่การฉีดวัคซีนบาดทะยักตามกำหนด เพราะธรรมชาติควรเป็นพื้นที่แห่งความสุข ไม่ใช่แหล่งซ่อนภัยเงียบครับ ผลกระทบต่อสุขภาพผู้สูงอายุ บางครั้งเราอาจคิดว่าแค่แผลเล็กๆ คงไม่เป็นไร แต่สำหรับผู้สูงอายุ เรื่องเล็กน้อยแบบนี้มันอาจไม่เล็กเหมือนที่เราคิดครับ อย่างแรกเลยคือ แผลติดเชื้อเล็กๆ กลายเป็นแผลเรื้อรัง เพราะผิวหนังของผู้สูงอายุบางลง ภูมิคุ้มกันก็อ่อนกว่าคนหนุ่มสาว ทำให้แผลเล็กๆ ใช้เวลานานกว่าจะหาย บางครั้งกลายเป็นแผลเรื้อรังที่รักษาไม่จบสักที และถ้าผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานหรือความดัน เรื่องยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เพราะโรคพวกนี้ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี แผลเลยหายช้า และพอแผลหายช้าก็ยิ่งเสี่ยงที่จะติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ มีกรณีจริงนะครับ คุณยายอายุ เจ็ดสิบสอง ปี วันนั้นออกไปถอนหญ้าหน้าบ้าน โดนหนามตำเล็กๆ แค่ตรงปลายนิ้ว ตอนแรกก็คิดว่าไม่เป็นไร แต่ผ่านไปสองวัน นิ้วบวมแดง ปวดจนทนไม่ไหว สุดท้ายต้องเข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าติดเชื้อจนลามขึ้นแขน ต้องนอนรักษาหลายวันเลยครับ นี่แหละครับสิ่งที่เราเรียกว่า เรื่องเล็กที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นพ่อ แม่ หรือผู้สูงอายุในบ้านชอบออกไปถอนหญ้าทำสวน เราอย่ามองแค่ว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ แต่ควรมองว่าเขากำลังเอาสุขภาพไปเสี่ยงอยู่เหมือนกัน สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ช่วยหาวิธีป้องกันเล็กๆ น้อยๆ เช่น ถุงมือ รองเท้าหุ้มส้น หรือแม้แต่การฉีดวัคซีนบาดทะยักตามกำหนด เพราะความรักที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ ไม่ใช่การห้ามเขาทำในสิ่งที่เขารัก แต่คือการช่วยให้เขาทำสิ่งนั้นได้อย่างปลอดภัย และอยู่กับเราไปนานๆครับ คำแนะนำจากแพทย์ จริงๆ แล้วคุณหมอหลายท่านก็มีข้อแนะนำง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุที่ชอบทำสวน ถอนหญ้า เพื่อให้ทำได้อย่างปลอดภัย และไม่ต้องเจ็บป่วยทีหลัง ข้อแรก ใส่ถุงมือทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นถุงมือยางหรือถุงมือผ้าเคลือบยาง จุดประสงค์คือ ช่วยกันบาด กันขีดข่วน และกันเชื้อโรคจากดินเข้าสู่แผลเล็กๆ ข้อที่ สอง ใช้อุปกรณ์ช่วยแทนการใช้มือเปล่า เช่น จอบเล็ก เสียมถอนหญ้า วิธีนี้ช่วยลดการสัมผัสดินตรงๆ และลดโอกาสเกิดแผลได้เยอะครับ ข้อที่ สาม เลือกเวลาที่เหมาะสม ทำตอนเช้าหรือช่วงเย็น เลี่ยงแดดแรงกลางวัน เพราะหัวใจจะทำงานหนักเกินไป และอาจเสี่ยงวูบได้ด้วย ข้อที่ สี่ ล้างมือทุกครั้งหลังเสร็จงาน ใช้สบู่และน้ำสะอาด ไม่ใช่แค่ล้างเอาดินออก แต่ยังช่วยลดเชื้อโรคที่อาจติดอยู่บนผิวหนัง และข้อสุดท้าย ถ้ามีแผลอยู่แล้ว ควรงดถอนหญ้าเด็ดขาด เพราะแผลที่เปิดอยู่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่าเดิม นี่คือคำแนะนำง่ายๆจากแพทย์ครับ ถ้าทำตามนี้ ผู้สูงอายุก็ยังทำกิจกรรมที่ตัวเองรักได้ แถมยังปลอดภัยมากขึ้น ครอบครัวก็สบายใจด้วย การถอนหญ้าอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่สำหรับผู้สูงวัย มันอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพใหญ่ได้จริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งนะครับ ใส่ถุงมือ ใช้อุปกรณ์ และล้างมือทุกครั้งเท่ากับความปลอดภัย และฝากข้อคิดไว้ตอนจบ อย่าให้กิจกรรมที่ตั้งใจทำเพื่อสุขภาพ กลายเป็นต้นเหตุของโรคภัย เพราะในชีวิตจริง ความปลอดภัยสำคัญกว่าความเคยชินเสมอ